ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบค่ะ วันนี้ค่ะมีแอมมาบุกที่งาน All About Dogs in Summer Party สองพันสิบห้า แน่นอนเรามีโอกาสได้มางานแบบนี้ทั้งทีนะคะ มีแอมค่ะก็ต้องมีผลิตภัณฑ์จาก Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบมาแจก แต่กติกาจะเป็นยังไงไปฟังกันก่อนจ้ะ
ง่ายๆ เพียงทายรสชาติของขนมอบ Delicio ให้ได้ สาม คำ ภายใน สิบห้า วินาที รับไปเลย ผลิตภัณฑ์จาก Delicio ที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้กลับบ้านไปเลยค่ะ
และนี่คือผู้ร่วมสนุกนะคะกับมีแอมครอบครัวใหญ่มาก แนะนำตัวค่ะชื่อคุณอะไรคะ
นัดค่ะ
คุณนัทค่ะ
แก้มบุ๋มค่ะ
คุณแก้มบุ๋มค่ะ บ้านนี้ค่ะ ชอบ Delicio มาก
ชอบมาก
ชอบยังไงคะอธิบายอันนี้นึง
ก็แบบถ้าได้กลิ่นต้องวิ่งเข้าไปหาแล้วก็งับเลย
ก่อนเริ่มเล่นเกมถามก่อนคิดว่าวันนี้ค่ะจะได้รับ Delicio กลับบ้านไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะเพราะลูกชอบมาก
มั่นใจมากค่ะ
เอาล่ะทราบกติกากันแล้วพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะเอาล่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ที่มันอยู่ข้างในเราเนี่ย หัวใจ
เดลิซิโอรสตับ
ไส้
ใช่ค่ะไป
เอกเอกเอก
สองรถค่ะ
เอ่อเดลิซิโอรสไก่
ผักสีส้มๆเป็นหัวหัว
เดลิซิโอรสไก่และแครอท
เก่งมาก
สองเต้าสองเต้า
เดลิซิโอรสนม
หมดเวลาค่ะถ้าจะเก่งกันขนาดนี้นะคะต้องรับผลิตภัณฑ์ Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบกลับบ้านกันไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งไปบ้านนี้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านค่ะที่มีกล้าพูดได้เลยว่าลูกๆชอบผลิตภัณฑ์ Delicio มากแล้วคุณล่ะจะรออะไรรีบรีบจัดผลิตภัณฑ์ Delicio ค่ะมาเสิร์ฟลูกๆได้แล้วนะคะ